พูดถึงการท่องเที่ยวนะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะมีเหตุการณ์อยู่ที่บริเวณจุดชมวิวเทศบาลตำบลวังกะตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีคุณผู้ชม เพลิงไหม้ค่ะเมื่อคืนนี้เลยที่จะบอกว่าเกี่ยวกับท่องเที่ยวเพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเหมือนกันนะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิวสะพานอุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญริมแม่น้ำซองกาเลียเพลิงไหม้มันโหลุกลามอย่างรวดเร็วเนื่องจากเมื่อคืนนี้ลมพัดแรงค่ะการดับเพลิงค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าเป็นพื้นที่ลาดชันบางจุดรถดับเพลิงก็เข้าไปไม่ถึงชาวบ้านเขาก็ต้องมาช่วยกันนะฉีดน้ำไม่ให้มันลามไปติดร้านค้าชุมชนร้านอาหารแล้วก็สิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะจากการตรวจสอบนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่ถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแบบนี้คุณผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังมีควันไฟอยู่บางจุดนะคะทำให้บริเวณสะพานอุตมานุสรณ์เต็มไปด้วยหมอกควันส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากมีคนลักลอบจุดไฟเผาเศษหญ้าแล้วก็กอไผ่ที่อยู่รอบๆพื้นที่เพื่อทำการเพาะปลูกเนี่ยแหละค่ะ